เออพริกอ่ะ
เฮ้ยกูดูดิ
รู้จักโตพริกใหญ่ป่ะ เนี่ย ไม่เป็นไรด้วยเห็นไหม เนี่ย ไม่มีความรู้สึก ความเผ็ดอยู่ไหนเนี่ย
ลือลั่นสถานออนไลน์กับบุรุษผู้ไม่รู้จักความเผ็ดฉายาโตพริกใหญ่ซัดได้หลายเม็ดต่อเนื่องไม่มีหยุดไม่มีสถานเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามในคลิปวิดีโอกันค่ะ
พริก
เออพริกอ่ะ
เฮ้ยกูดูดิ
รู้จักโตพริกใหญ่ป่ะ เนี่ย ไม่เป็นไรด้วยเห็นไหม
คอยสามเมตรคอยสามเมตรดิ
เนี่ย ไม่มีความรู้สึก ไอ้เวลา
มึงมันเลิศมึงเลย
ความเผ็ดอยู่ไหนเนี่ย ไร้สาระหมดหรือยังอ่ะ ปากแค่พองอ้วงเนี่ย
เฮ้ยกูคอยสามเมตรดิ
กินอะไรเนี่ย
คอยสามเมตร
ไม่ไหวครับ
เอาเอา
ไม่ไหวแล้ว น้ำเลย เอาไป
เอาอีไม่ใช่ชื่อมนุษย์พริก
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โหเผ็ดว่ะ
ขี้หนูอะพี่แกพี่ขี้หนูอะ มันเป็นอยู่ไหนเนี่ย
เกลือ
เฮ้ยน้ำน้ำน้ำดูกินเอา
เกลือเกลือ
ไม่มี
มึงเอาเกินทำไม
เฮ้ยจริงๆสัตว์ละ เฮ้ยมะนาวหนึ่งมาเพื่อน
เกลือ
เหงื่อพัง
แต่เมาหัว
มะนาวมะนาว
เกลือเกลือ
ไม่มีเฮียไม่มีเกลือยี่
เงา
เห็นมะนาวเนี่ยมะนาวแก่นะมึง
เอาเมื่อกี้มึงยังบอกไอ้เพชรอยู่เลย
ไปดิ
ความเป็นมันอยู่ไหน
เกลือ
เฮ้ยหลวงพี่สุดยอดมา ไม่แดงๆ
มึงเอาดิ มึงเอาเลย ไม่ไหวอะ
ไอ้แม่
เพชรที่ผาย
เรียกได้ว่าโตพริกใหญ่จัดหนักไม่กลัวความเผ็ดบางทีเขาอาจจะเป็นยอดมนุษย์ก็เป็นได้เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ความเด็ดของผู้ชายคนนี้กันค่ะ
รู้จักโตพริกใหญ่ป่ะ เนี่ย ไม่เป็นไรด้วยเห็นไหม เนี่ย ไม่มีความรู้สึก ความเผ็ดอยู่ไหนเนี่ย ไร้สาระหมดหรือยังอ่ะ ปากแค่พองอ้วงเนี่ย ไม่ไหวครับ
เอาเอา
ไม่ไหวแล้ว น้ำเลย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ